คือว่าลบแล้วมันคือยังอยากเต็มอยู่ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนพบกับช่องน้องมินิคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อมาเวียก อยู่เซโน ก็เลย มาหาหลานเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน
ฮะ
ได้
บอกกันว่าโจร ไป โหให้เอาไข่หัวอีกบ่ได้ บอกหา ฮะ
แม่นบ่บ่หา หาบ่หน้าเบา บอกเขา
พ้นตกยังมีอยู่เนาะ
เอาบ่ ฮะ เอาอยู่บ่เวลาอยู่บ่ อยู่สวนเบิด ชุมร้านก็ไปสวนแหละ
อยู่นี่แล้วอยู่ไปหลับ
เออ รัก รัก
เขาก็ไปสวนเบิด
เออ
เขาก็ว่าสวน
เจ้าก็มาที่สวนบ่
รับไทย
ฮะไป ไปป่า เนี่ยมันจะเขาสวนอย่างใช่บ่
เออเขาก็ได้ผ่านไป รับ
เออเมื่อนี้ก็มาอีกแล้ว
เออใหม่วันนี้แหละ มาจะรับไป บ้านละโมงเหรอ
เออซุมเฮาขึ้นมารวมอยู่กับผู้ซีเนี่ยก็เลยซื้อเครื่องมาให้ดูเลย ครับ
ไปเอิ้นมึงดูเทิงห้องมันอยู่นะ หมอ หลัดอยู่เพื่อนกับน้อง โอ้มักม่วง ผู้เจ้าไปสวนยางว่าจั่น เช็ดโจรแล้วคะแนวนี่
ฮะ
หมอได้ยินแล้ว
ไปได้ละว่าเราไปห้องเลย
โอ้ ใช่น้องนะ จักได้ยังมาบ่ฮู้คือกัน
เบิดแล้วยังอยู่นี่นบ่รถเบิดแล้ว ไปล่ะ
ได้บ่ได้นะ
รถลุกบ่คัน
จับนะเจ้า
ฮะ
บอกไว้หลด
ล็อกคอเลยจ้าเอ๋ไม่เฮ้ย <laughs> พี่มาเอาเครื่องให้พ่อเจ้านี่ไหม
ไปมา ไปมา ฮะ
จ้าเอ๋ โอ้หัวยุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย หัวยุ่มๆเลยเอา
ไป
ไปมาเล่นน้ำน้องเติ้ลไป ไอ้บ่เป็นหยังแขนเคี้ยวๆอยู่นะ ฮะ สบายดีป่ะลุงเร็ว สบายดี สบายดี สบายดีป่าลุง สบายดี โอ้ย โอ้ย สบายดีอลัดโดย
เอาวันนี้ไว้
เอาของมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ของเพิ่นฝากชื่อหยังระบุน้ำประเทน
แม่จะเลิก
บ่แม่นลอย มีหยังแหน่ของเพิ่น
จักกระพูมันเป็นกล่องแกะกล่องไว้
<laughs>
มาห้ามเช้าเลย อันนั้นนะ
ใส่เกือบข้างเดียว
ฮะ ยังกินอยู่บ่นมนะ
กิน
บ่ได้ห้าบ่ได้เนี่ย
ข้าง
ใช่
ใส่เกือบข้างเดียว
ฮะ
ผู้บ่าวใหญ่
โอ้ยโห
หนึ่งสี่ยัง
ฮะบอกเลขอ้าวว่าเดี๋ยวนี้ ฮะ
คือลายองค์เลยนะพ่อนะ
<laughs> เจ้าหัวอีกได้พี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อมาเอาอย่าเฮ็ดมันสิเวียนนะ
ไปบ่เมื่อไปน้ำมงบ่ เมื่อน้ำอ่าวบ่ลูกไปบ่
เกิดกระพูรุดดีบ่
เธอพี่น้องเอ้ย โห
พ่อแม่ไปสวนเบิด
พ่อแม่บ่อยู่บ่ลอย
ไปอีสาน
เสียหมักม่วงแม่มึง อาสิปวด
<laughs> เธอดีใจ ดีใจว่าเป็นยังดอกนี่นะ
ไป ไปมาไปเมื่อ มันมา
มาเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะมาเวียกอยู่เซโนก็เลย
ไปไปไป เอาเครื่องมาแหวะ
เอาเครื่องมาแวะให้เพิ่น ตะกี้ว่าอยาก
หากินข้าวก็ยังฮะ
ให้เพิ่นไปเอาเองแต่ว่าเพิ่นผัดยากเพิ่นออกสวนเพิ่น ก็เลยบ่เป็นหยังวะเอามาให้เพิ่นโอ้ตู้คักแท้นี่
โอ้
โธ่
มาค่ะเฮ้ย
คักอะไรเนาะอันนี้ก็ดึงออกมาแล้วว่านี่นะ
โอ้
โอ้คือได้รถงามแท้บิ๊กไบค์งามแท้นี่
ขึ้น
ป๊าดโธ่
ถึงไหนอ้ามึงอ่ะ
ขึ้นมึงด้วยลูก ขึ้นในอ่าวมึงด้วยอ้าว
เอาว่าบ่ไปไหม บ่ยัง มา
บายก็
มา
เบาหน้า
ลูกหลานเรา
น้องจินดาอีกบ่
ไม่เว้ย
คือว่าจินดาเป็นลูกหล่ะ
น้อง
ลูกหลาน
บ่หน้าบ่เป็นลูกหลาน
อืม นะ
กินได้เป็นลูกหลาน
ผู้นี้ยังเป็นอ้ายอยู่
มามาจะเอามาให้น้องเติ้ลก่อน ให้น้องเติ้ลก่อน
หายบ่ หายบ่สิเอามาให้น้องเติ้ลแหน่บ่ฮัมสิหายบ่ ปาดโธ่โอ้พี่น้องเอ้ย เอาอาก็เฮาก็เลิกแต่เวียกพี่น้องเอ้ย
บ่มีแห้งบ่ ของไหนไหน
บ่ได้ไปซื้อหยังมาฝากซ้ำไอ้ลุงเอ้ย
ฮะ
ฮอดบ่ได้หยังมาฝากซ้ำ ได้แต่เครื่องฝากเจ้าเองนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ไปหาพุดกินเขาวก่อน
หิวข้าวแล้วเอา
บ่มีหยังซับ
บ่มีหยังเด้อ
เปลี่ยน นะ
เราออกไปกิน
คอย
เขาจะยังเลย
เลย
ยังอยู่เพราะว่า โอ้เพิ่นออกแต่เช้าผู้ลอย
เราออก ว่าจะใส่บาตรเราออก
เบิ่งพี่น้องเอ้ย เถอะ โพดโพว่าฮ้อน ฮ้อนโพดฮ้อนฮ้อนโพดโพว่าฮ้อนโพดโพว่าเดือด พออยากแต่น้ำเย็นเดี๋ยวนี้นะ
นี่
มีแช่น้ำเย็นอยู่บ่ลูก
คักแล้วบัดนี้
ฮะมันเฮ็ดไหม้เลย โอ้บ่ได้มาเฮิงเติบเลยได้พี่น้องเอ้ย
เจะคล้าของไปสวนยางมันหาคนกินลำบาก
ยกเข้าเฮือนเพิ่น มาดูจองนะให้กินน้ำได้เดี๋ยวนี้
ยกแล้ว ถ่ายมันอันกินน้ำทางอะไร
ยกแล้วบ่นะ
มันอยากมีคอลีนเนาะ
เฮ้ยคือมีนกเขาป่ะเนี่ย บริษัทได้เนี่ย น้ำดื่มกานกเขา แม่นอเลียกานกเขาคู่
กวนน้ำจะยั่งอยู่บ่
ไปเสียงอุตตาบ้านโพนสะอาด เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเอ้าซื้อมาแต่ใช้ร้อยนะ
ตุ๊กตั้งแต่อยู่บ้านนะเอามาแต่หึง
โอ้ผู้บ่าวสิมาเขาทางไหนพี่น้องเอ้ย
บอลลีดนะฮะ
<laughs> ว่าลิ้นเพิ่นว่าเนี่ยนะเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ถามหาแม่หาพ่อหรือบ่ไร
อืมมันให้นะเห็นในขี่รถนะ
ใครเห็นขี่รถไปแล้วให้
ขี่รถจักรหรือไร
เสียงรถยังกระหายนะเวิด
เออ
ใช่มันยังหาย
และพ่อกับแม่เป็นมาหน้าอะไร
ขี่รถไถบ่ไร
รถไทย
วีโก้คอยาว
น้องกินกับหยังค่ะ
กินข้าวต้ม
ปาดโถพี่น้องเอ้ยฮ้อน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  ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ทำอะไรมา
อืมฮึ
ลูกเล็กเนี่ย
มาตอนนั้นนะ ครัวเพิ่นบ่ทันได้มีอันนี้เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ทันได้ต่อเติมแล้วซ้ำเนี่ยแถวนี้ยังโล่งอยู่ตอนนั้นนะ แถวนี้ยังโล่งโจ้งอยู่
ปิ้งหมูจะยังอยู่
เบิดได้ปิ้งหมูเบิดได้ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ไก่ว่าแต่นี่ไปหน้านะร้อยลัด ไก่ว่าแต่นี่ไปหน้านะ
บ่ไกลปานใด
เออ หักทางบดีเนาะ ทางไปหน้าแล้วคือว่าแล้ว
คนแห้งคนตกอะไรบ่
ฮะก็เลิกแต่เวียก
หัวที่ห่วงสอ
แนวมันแหละฮะ
ว่า
100%
ห่วงซอ
ห่วง
เออ
ของพระเจ้า
ตอนนี้3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย3 โมง 18 นาทีแล้ว ฮะก็เลิกเวียกแล้วเวียกแล้วงาน
จนเขาแก่น
มันสิชุกพู้นแล้วเขาว่า <laughs> ฮ้อนแท้เนี่ย
ดกอะไร
เบิ่งเล่นหยังอันนี้นะ มา
อยู่ เสีย
ลุง ไปบ่มาเล่นน้ำน้องเติ้นไปบ่เป็นหยังแขนเพิ่นน่ะเพิ่นติดลายบ่นั่นน่ะ
มันลิ้นมิด
<laughs> เอาเลยคิดว่าโอ้ยเพิ่นเป็นหยังคือเขียวๆ โอ้ย ให้อุ้มได้ไหมให้อุ้มได้นะให้ เอาอุ้มได้นะ ให้เป็นบ้าวเลยลืมกันแล้วนี่ ฮะ ลืมอ่าวเลยเด้นี่ แต่เก้าให้อุ้มพี่น้องเอ้ยแต่ตอนเพิ่นหังก็ได้อันปีหนึ่งครับ คือว่ายังซ้ำน้องเติ้นซ้ำมือให้อุ้ม ใหญ่มากเนาะเขาบอกให้อุ้ม เขาบอกให้ใกล้ซ้ำ <laughs> ใจตีอยากไปอุ้มบ่เดียวฮะ ไปที่ว่าได้
ไปหาไปเมื่อไป
เมื่อนโมงไป
บุญน้ำมงนี่ บ่ไปมั้ง ลองเสือทางข้างใน ไป มาเลยมาเลยมาเลยเรียกมาเลย มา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 
พามาไปละ
ไว
ตะกี้ประหลัดว่าสิซื้อรับซีนไว้ท่าว่าซั่นชุบเจ้าสิมาฮอดตอนใดเพิ่นว่า ว้ายว่าเพิ่นว่าจุกข่อยสิแล้วเวียก บ่ซื้อไว้ท่าก็อย่าเด้อว่า ว้ายแหมหู แหมหู <laughs> อย่าว่าเฮาสิกินน้ำบ่ หึ โอ้ยมาทางหน้าเงินไปเลยพี่น้องเอ้ย ไว้อยู่ในฮ้อนฮ้อน โอ้อยู่มองว่าผิวโอ้ยมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าดเธอยินห่วยๆม่วงยังเราคือใหญ่แท้เนี่ย
ตัวไหน
เขียวๆนะม่วงโลนะบ่
ตัวกลาง
โดย
มาที่หลังเสือ
เขียวเสวยใหญ่ ป้าดโถ ของอ่าวน่ะบ่ทันใหญ่ดอกงัวจ้องกินอยู่ซุมื้อ ใหญ่บ่ทันซ้ำ ถึงแต่งัวจ้องกิน บ้านเพิ่นติดถนนพี่น้องเอ้ย ติดถนนใหญ่ ทางนี้ก็สิลงเซโนพี่น้องเนาะ ขวามือสิลงเซโน ลงบ้านเฮาเขาสวรรค์ก็ได้พี่น้องเนาะหลายแยก แต่ว่าขึ้นนี่ก็สิขึ้นเวียงขึ้นท่าแขกพี่น้องเนาะ โอ้ วุ่นวันวุ่นวันอยู่รถก็ได้ โดยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
พากันเมื่อก่อนมาเลย
เล่นนำลูกนำหลานอีกจักหน้อยเดี๋ยวสิพากันเมื่อแล้วบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีอ่ะสบายดี สบายดี <laughs> ลูกน้อยสบายดีเด้อ
เป็นพ่อใหญ่
<laughs> เอ้า <laughs> เสียหลักหัวอีกนะ เสียหลักหัวอีก